โอเคครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งนี่ครับ เบิ่งบักพริก นะครับ เอ่อ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง พริกเหี่ยวครับ เบิ่งนี่ครับ เหี่ยวแน่ครับ บีเบิ่งครับ โอ้ อืม หวานคือเก่าครับ อยู่เหี่ยวแน่ก็แซ่บคือจั่งนมเหี่ยวนะครับ แซ่บคือเก่า